กักตัวไม่กักพุงนะคะ คุณยายจะมาอัปเดตนะคะ วันนี้จะเป็นแนวสุขภาพหน่อยนะคะ ผลไม้นะคะ นี่เป็นมะละกอกับฝรั่งแช่บ๊วยที่เพื่อนข้างห้องนะคะ กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เจอกันบนเครื่องบิน สั่งแล้วส่งมาให้ที่ห้องนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเมี่ยงคำนะคะ คุณลูกสาวสั่งมาให้ทานค่ะ นี่นะคะ มื้อนี้เราจะกินกันแบบนี้นะคะ มีทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนนิดนึง นี่ของโรงแรมนะคะ คุณยายเก็บเอาไว้เพิ่งจะเอาออกมาทานนะคะ เดี๋ยวมากินเมี่ยงคำกับคุณยายค่ะ วันนี้ได้กินเมี่ยงคำแล้วค่ะ นี่นะคะ มากินเมี่ยงคำกันค่ะ สมุนไพรไทยๆ โชคดีที่เจอเพื่อนร่วมเดินทางนะคะ สั่งผลไม้ บอกคุณยายทานผลไม้บ้างไหม เพราะว่าอยากให้กินผลไม้ เราก็บอกไม่ต้อง เอาเถอะค่ะ เดี๋ยวจะสั่งมาให้ เพราะว่าจะสั่งมากินอยู่แล้ว เพราะเขาสั่งเขาก็ใส่เบอร์ห้อง 1209 แล้วก็เลยได้รับของนะคะ เป็นมะละกอกับฝรั่งแช่บ๊วยนะคะ แล้วก็นี่เป็นทองหยิบทองหยอดของโรงแรมที่ติดมาให้ล้างปากนะคะ คุณยายก็เก็บในตู้เย็นไว้ วันไหนหิวก็เอาออกมากินสองสามคำ แต่วันนี้จะกินเมี่ยงคำค่ะ เมี่ยงคำนะคะ รสชาติจะเหมือนเมี่ยงคำบ้านเราหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวต้องชิมกัน มาชิมกันนะคะ รสชาติจะเป็นยังไง เพราะปกติคุณยายอยู่อเมริกาคุณยายก็ทำทานนะ ทำทาน ชอบกินสมุนไพรเยอะดี นี่ก็มีข้าว หอมจังเลย หอมมะพร้าวคั่ว ครบ ก็มะนาวเนาะ เมื่อวานกินสุกี้นะคะ เป็นสุกี้ชุดสุขภาพ เช้ามาระบาย สบายค่ะ ลูก จริงๆ ลูกอยากกิน สั่งมาให้แม่ นี่ยังไม่ได้กินนะ อาหารที่ยังเหลือนะ บะหมี่หยก ข้าวหน้าเป็ด แต่วันนี้ของโรงแรมอะ อาหารตอนมื้อเช้าเนี่ย ที่คุณยายได้มา เป็นหน่อไม้ผัดลูกชิ้น มีลูกชิ้นอยู่สี่ชิ้น ก็คือสองลูกแล้วผ่าครึ่งอะ แล้วลูกแค่เนี้ยนิดเดียว ที่มีเพื่อนข้างห้องอะ แฟนเขาเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆ เราก็มีเมสเสจส่งกันไง ไลน์ บอกกินอิ่มไหม ถ้าผู้ชายตัวใหญ่ๆ น่าจะไม่อิ่ม แต่เขาก็มีญาติส่งของมาให้อยู่ เออ มีอีกอันหนึ่ง อีกข่าวหนึ่ง ข่าวดี น้องคนเนี้ย เขากินมังสวิรัติกินเจเขาก็เลยส่งอาหารเจมาให้ เขาบอกเขาแจ้ง เดี๋ยววันนี้ยายจะลองแจ้งดูบ้างว่า ยายจะกินอาหารมังสวิรัติเขาจะให้หรือเปล่า ก็ยังไม่รู้นะ อันนี้ยังไม่ได้คุยนะคะ เดี๋ยวต้องคุย เห็นเขากินผัดผักบุ้ง ว้าว ผัดผักบุ้ง พูดแล้วน้ำลายไหล กินเมี่ยงคำเราดีกว่า ชื่นใจ กัดใส่มะนาวใส่ขิง ชื่นใจ น้ำจิ้มรสชาติใช้ได้ มาอย่างนิดอย่างละหน่อย อร่อยค่ะ เมี่ยงคำ จริงๆคุณยายอ่ะ กินเผ็ดไม่ได้นะ เป็น heartburn กินทีไรแล้วแบบร้อนแสบขึ้นคอ ก็คือถ้าเราเลิกกินเผ็ดเราก็จะไม่เป็น แต่มันก็อดไม่ได้ เพราะว่าเรากินเราต้องมียา ยาแก้ heartburn แทน ก็เลือกกิน <laughs> ตะกะไง <laughs> อร่อย อร่อยมาก ตอนนี้ชีวิตติดรีวิวแล้วค่ะ ก็อยู่คนเดียวในห้อง จะให้คุณยายทำอะไรล่ะ ใช่ไหม คุณยายก็ต้องกิน ถ้ากินคนเดียวก็เหงาไง เหงามาก ก็ยังชั่วหน่อย มีน้ำผลไม้ อันนี้สุขภาพจริงๆ น้ำผลไม้ด้วย คนมีอายุต้องกินอาหารคลีน กินผลไม้ กินผักเยอะๆ แต่ถ้ากินเนื้อสัตว์เยอะๆไม่ดีค่ะ คุณยายนะ เลิกกินเนื้อสัตว์ใหญ่นะคะ มาเป็นเวลานานมากเลย 20 กว่าปีถ้าจะได้ แต่ถ้าเราเลี่ยงไม่ได้ก็กินได้นะคะ เป็นบางมื้อไม่เยอะนะคะ กินได้ วันนี้อะโวคาโดก็ยังไม่สุก นี่ขี้เกียจกัดละ รอให้สุกแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ อาจจะได้กินภายใน 2-3 วันนี้ก่อนที่จะเช็คเอาท์ออกโรงแรม แล้วที่เหลือเดี๋ยวคุณยายก็ใส่กระเป๋าไปเชียงใหม่ เนี่ยชีวิตติดรีวิวเหงาๆ ใครชอบก็ดูนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ไม่ว่านะคะ เพราะว่ามันเป็นเพจใครเพจมัน เฟซใครเฟซมันนะคะ บางที ชอบเราติดตามคุณยายก็ติดตามหลายเพจเหมือนกัน ดูชีวิตดูความเป็นอยู่ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่มีหลายคนที่มาติดตามคุณยาย เราก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ แบบเหงา เพราะว่าคุณยายโสดใช่ไหมคะ โสดมา20กว่าปีแล้วค่ะ ตอนแรกก็คิดว่ามาอเมริกาจะได้แฟนฝรั่งสักคน <laughs> หัวเราะหน่อย มันเป็นไปไม่ได้ เพราะคุณยายอ่ะไม่สามารถที่จะให้ความสุขใครได้แล้ว <laughs> อยู่คนเดียวเนี่ยดีที่สุด ส่วนมากคนปีเนี่ยเขาบอกว่าอยู่คนเดียวเป็นคนอาภัพคู่ต้องอยู่คนเดียวตรงนี้ต้องยอมรับความจริง อยู่คนเดียวก็สบายนะ อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากไปไหนก็ได้ไป อ่ะ กินอีกคำหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วค่ะ กินเรื่องคำโชว์ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เดี๋ยวชิมมะละกอกับฝรั่งน้องเขาหน่อยเขาสั่งมาให้โชคดีนะคะ ที่เราสามารถสั่งอาหารข้างนอกได้ ตอนแรกนึกว่าสั่งไม่ได้ พอหลังๆมาสั่งได้โอเค แทนที่เราจะเพิ่มเงินค่าโรงแรมเปลี่ยนย้ายโรงแรมใหม่ 1,000 เหรียญ เราก็เอาเงินสั่งอาหารเนี่ยมากินแทน 1,000 เหรียญเนี่ยเป็นเงินไทยเท่าไหร่ 30,000 กว่านะคะ ไม่ใช่ถูกๆนะคะ 30,000 กว่า ค่าตั๋วเครื่องบิน 1,252 เหรียญเป็นเท่าไหร่ก็เอา30 กว่าบาทคูณเข้าไป เที่ยวเดียวนะคะ ไม่ใช่2เที่ยวนะคะ ก็บวกเปลี่ยนโรงแรมอีก 1,000 ก็ 2,500 โอ้โห เราหาเงินไม่ได้เราเสียดายค่ะ ทุกวันนี้ชีวิตอาศัยได้พึ่งใบบุญลูกเต้า ลูกเต้าเขาเลี้ยงดูปูเสือ แต่เมื่อก่อนเราก็เลี้ยงเขาเนาะ ตอนนี้เขาเลี้ยงเราก็ต้องขอบใจลูกมากๆที่ดูแลแม่ ดูแลอย่างดีวันนี้ต้องถ่ายคล่องนะสบายดีหวังแค่ป่วยหน่อย อยากกินมานานแล้ว จริงๆก็ไม่ดีหรอก กินฝรั่งธรรมดาดีกว่า กินให้หายอยาก ไม่เป็นไร กินไปเถอะ ไม่ได้กินเยอะ ไม่ได้กินทุกวัน เนาะ ถ้าเป็นเดี๋ยวกลับไปต้องไปหาฝรั่งสาลี่กิน กรอบๆ ขาวๆ อวบๆ หายอยากแล้วค่ะ ชิมมะกอละชิมฝรั่งแล้ว จะชิมทองหยอดเขาสักหน่อย ปกติไม่ค่อยกินของหวานมาก มีอายุกินของหวานมากไม่ดีนะคะกินอะไรก็ตามลดความหวานลงจะดีที่สุด ถึงเราไม่เป็นเบาหวาน ก็ดีแต่สุขภาพ ไหนลองชิมดูหน่อย ชื่นใจ เม็ดขนุน ชอบกินเปลือกเมื่อวานกินเปลือกทอด2ก้อน2ลูกเล็กๆชอบมากเดี๋ยวไปถึงเชียงใหม่จะไปกิน MK อีก โอเคนะคะ ทำชีวิตให้มีความสุขให้มีค่าทุกๆวันถึงจะอยู่ใน ห้องสี่เหลี่ยม บางคนก็ทำไม่เป็นหรอกคลิปแต่ยายประเภทแบบ ซูซ่าไง <laughs> สู้สู้ซ่าซ่าปัตตังก้าปัตตังกี้ ใครชอบกดไลค์ใครใช่กดแชร์นะคะดิฉัน ไม่ได้เงินหรอกค่ะเพราะว่าคนที่จะได้เงินจาก YouTube ต้องมียอดวิวเป็น ล้านล้านนะคะ คนไลค์เป็นล้านล้านของดิฉันแค่จิ๊บจิ๊บค่ะเข้ามาดูนะคะกดไลค์เถอะค่ะไม่เป็นไรชีวิตคุณยายนะคะสวัสดีนะคะเดี๋ยวก็มาดูคุณยายใหม่นะจุ๊บ <laughs> ยายชอบพูดไปละจุ๊บจุ๊บลูกบอกแม่พูดประโยคอื่นได้ไหม บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ก็รักไงบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ